การอันว่าการปัจจัย การอันว่าการปัจจัยโหติ ย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า รมณียาทิโตการอิติดังนี้ การอว่าการปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า รมณียาทิโตการอิติดังนี้ตัดบทมีกี่บทครับ <coughs> หรือการปัจจัยนะการปัจจัยเลย เราเสร็จแล้วลบนะอนุพันธ์นะ หรือตะการครับมันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ว่า เป็นเครื่อง กำหนดให้รู้นะว่ามีการวุฒิแน่นอนนะ ถ้าสระต้นศัพท์ เป็นอะนะครับเป็นต้นนะ อ่ะ ตัดบทครับสองบทนะ รามณียาทิโตติเอกังปะทังกันติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวาเสนะทวิปะทามิทังสุตันติทัตตพังรามณียาทิโตติเอกังปะทังกันติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวาเสนะทวิปะทามิทังสุตันติทัตตพังรามณียาทิโตติเอกังปะทังกันติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวาเสนะทวิปะทามิทังสุตันติทัตตพัง ไหนตามมา เอาไปตามมาเหมือนเดิม การนว่าการปัจจัย การอันว่าการปัจจัย โหติย่อมลงปารัง ในเบื้องหลังสัทธโตจากศัพท์ทั้งหลาย รมณียาทิโตมี รมณียะศัพท์เป็นต้น ภาเวในอาจภาวะ การนว่าการปัจจัยโหติย่อมลงปารังในเบื้องหลังสัทธโตจากศัพท์ทั้งหลายรมณียาทิโต มีรมณียะศัพท์เป็นต้นภาเวในอาจภาวะ ส่วนนี้ เป็น ปัจจยวิธิสูตร มีสองบทนะ อ้าวฟิลใช้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย สันเทหิเนาะทำไมอ่ะ ผมใช้โตปัจจัยแทน แทนพิพัฒน์เลย เพราะนั้นใช้สัทธโตกับสัตเทหิอันไหนมันน้อยกว่ากัน อะไรไหม
ก็เท่ากัน
น้อยกว่าเลย
สัตเตหิน่าจะน้อยกว่า เอ้ยหรือว่าเท่า สัตเตหิ
หกตัว สัทธโตกี่ตัว สัทธโตกี่ตัวมันสามพยางค์สัทธโต อ่ะแต่ว่ามันมันน้อยกว่าสระอิมันหกนะ เออโตแค่ ห้า เอ้ยไม่ใช่ก็หกเหมือนกันว่ะ เขียนจบนะ แต่มันกระชับดีไง เพราะว่าเรื่องเรื่องขี้เกียจแจกครับ เอามาอุทาหรณ์นะครับ อุทารนานว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นมานุญยะกังมาจาก มะ นุญยะกับการปัจจัยนะวิเคราะห์ว่ามนุญยสะภาโวมานุญยะกังภาโวว่าความเป็น มะนุญยสะแห่ง ของที่น่าภูใจ มานุญยกังชื่อว่ามานุญยกะแปลว่าความเป็นแห่งของที่น่าฟูใจ เห็นแล้วฟูใจอ่ะ ไม่แฟบนะครับไม่แฟบนะ ฟูใจคือ หน้า หน้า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 ชื่นใจ ใช่ไหม น่ารื่นรมใจอ่ะ ถ้าแฟบล่ะ ห่อเหี่ยวนะครับห่อเหี่ยวนะ อ่ะทีนี้มาดูนะครับในสูตรเขากล่าวว่า รมณียาทิโต กัน เพราะนั้น ทำไมอุทาหรณ์ท่านแสดงเอาศัพท์อื่นมาล่ะ เขาเลยอธิบายนะฮะท่านไม่ยกตัวอย่างของสูตรนี้ เป็นรูปว่า รมณียสะภาโวรามณียกังความเป็นสิ่งที่น่ารื่นรมความน่ารื่นรมชื่อว่ารามณียกะ เพราะว่าตัวอย่างนี้ปรากฏชัดด้วยคำ ในสูตรอยู่แล้ว เหตุผลนะ มันชัดอยู่แล้ว เมื่อชัดแล้วจึงเอาตัวอย่างนอกเหนือจาก รมณียสะนะครับ ภาโวที่เป็นรามณียกังนะเป็นอุทาหรณ์เนี่ยไม่เอา เอา มานุญกังมา โดยการถือเอาอาทิศัพท์ใน คำว่ารมณียโตนี่เอง นอกจากนั้นนะครับสูตรนี้ ลงการปัจจัยเท่านั้นตามความเห็นของคัมภีร์นี้แต่ แต่รู้สึกที่นี่อนุญาตนะครับให้ลงตาตากับตาปัจจัยตามมา เห็นไหมให้ตามมาเลยนะ เพราะฉะนั้น เมื่อไม่อนุญาตให้ ตาตากับตาตามมาก็สามารถลงการปัจจัยได้อย่างเดียวนะ อืม ก็ ก็คงคงจะเป็นความเห็นเดิมคือต้องการให้เยาวชนจดจำได้ง่าย ให้อุทธรณ์น้อยๆทีนี้พอกำหนดได้ปุ๊บอย่าไปเทียบเอาเทียบเคียงเอาแต่รู้สึกที่นี่ท่านจัดเต็มนะ ให้ตามมาครับ ให้ตามมานะ บทว่าตาตากับตาให้ตามมาสู่สูตรนี้เพราะฉะนั้นจึงสามารถลง ลงตาตารับตาปัจจัยหลัง รมณียศัพท์ศัพท์ขอโทษรมณียศัพท์ได้ไม่รู้ว่า รมณียตังรมณียตาไหม ถ้า ลง รมณียศัพท์ได้ มนุญยศะก็ ลงได้ไหม มนุญยศะก็เป็น มา มะอะไรมาเนี่ยมะ นุญยตังใช่ไหมแล้วก็ มนุญยตา นั้นขนาด รมณียศัพท์ยังลงได้เลย อ่ามนุญยศัพท์ก็สามารถลงได้เหมือนกัน ดังนั้นฎีกาใหม่นะครับกล่าวว่า คำว่านยะตตตา สามารถ ตามมาสู่สูตรนี้ได้เหมือนกันนะเห็นไหม ฎีกาใหม่นะของเราตานะครับ ก็ท่านก็คงจะ เห็นอะไรที่ว่ามันอาจจะบกพร่องท่านก็เลยก็เสริมให้นะ เสริมให้อาจจะมีค้านกันนิดนึงนะ ค้านกันนิดนึงแต่ว่า เพื่อให้คัมภีร์ สมบูรณ์ท่านจึง แต่งอธิบายเพิ่มขึ้นมา ให้มันครอบคลุมอ่ะบางที อนุชนรุ่นหลังอ่ะอย่างเราเนี่ย มันปัญญาน้อยนะครับตรงนี้นะ ต้องอาศัย การอธิบายของครูบาอาจารย์นะ มีลำดับดีกว่าไม่มีนะครับผมบอกนะ ไม่มีลำดับก็ มันก็รู้เหมือนกันแหละถามว่ารู้ได้ไหมรู้ได้ แต่ว่า เวลา เขาถามว่าเรียนมาจากใคร ผมเรียนจาก YouTube นั่นแหละ เคยนะเคยเคยพูดให้ผมฟังพระ ผมเรียนมาจาก YouTube เนี่ยนะเด้อ อืม เข้าใจแล้ว มันเลยนิสัยมันไม่เลยไม่ค่อยตามอ่ะอัธยาศัยมันไม่ได้ เข้าใจไหม คนไม่เรียนระบุห้องมาไปเรียนอย่างนี้นะอัธยาศัยมันก็ไม่ได้ฟังจับวัวข้างจับงูข้างหางนะ นี่นะก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะดูนัยยะของฎีกานะ อนุญาตเต็มเต็มสูตรเลยนะครับ ให้บทว่านยะตาตาตาจากสูตรว่านยะตาตาตาภาเวตุติดตามมาสู่สูตรนี้ ก็สามารถ ลงหลังรมณียศัพท์ได้ครับไม่รู้เป็นรามเนยังเห็นไหม มีการวุฒิ e เป็น เป็น a นะครับ ด้วยเตสุวุฒินะ ลงตาตาปัจจัยก็ไม่รู้เป็นรมณียตัง ตาปัจจัยไม่รู้เป็นรมณียตานะครับตรงนี้ <coughs> ตามตัวรูปมนุญยกังนะ มนุญญาสาภาโวมนุญญากังมนุญญาสาภาโวมนุญญากังมนุญญาสาภาโวมนุญญากังภาโวอันว่าความเป็นมนุญญาสาแห่งรูปหน้าพึงใจมนุญญากังชื่อว่ามนุญญากะแปลว่าความเป็นแห่งรูปหน้าพึงใจมนุญญาสาภาโวมนุญญากัง อ่า เอาใหม่นะครับมนุญญาสาภาโวอิติอัตเถในอัตนี้ลงกันปัจจัยในอัตภาวะด้วยรมณียทิโตการโรควิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจาสาสรันตาสารบภาวะสาบด้วยอุตตฐานามปโยโครบนะอนุพันธ์ด้วยเตสังโนโรปังแยกเพียนามาออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยรบวุธิอาเป็นอาด้วยวุธาทิสารสาวาสังโยกันตสาสาเนจา แยกเพียนะ แยกเพียนะไอ้ลบอ่ะลบนะ ลบตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหรอเอาโห แยกเลยนะอ่ะแยกเพียนะอ่ะ ลบเขาลบเลยว่ะ อ๋อ เขาแยกสองตัวป่ะเนี่ย อ๋อเอาใหม่นะครับนั่นเอาใหม่โอ้โห ก็ดูผ่านนะ เอาใหม่นะเอาใหม่มนุญญาสาภาโวอิติอัตเถในอัตนี้ลงกันปัจจัยในอัตภาวะด้วยรมณียทิโตการรบวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจาสาสรันตสะรบภาวะสาบด้วยอุตตฐานามปโยโครบนาอนุพันธ์ด้วยเตสังโนโรปังแยกเพียนะออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนะวิโยชาเยวุธิอาเป็นอาด้วยพุทธาทิสารสาวาสังโยกันตัสสะสเนจา ลบตัวนี้นะ อ่าลบ ลบสระหลังด้วย สระอ่า สระโลโปมาเทสพยาติมิสระโลเปตุปกติ นำพยนะ มาประกอบกับสระอาด้วยนะเยรังยุเตตั้งมานุญญากาเป็นนามด้วยตติตาสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาติสุจารังมานุญญากาลงสีปฐมาวิภัตด้วยริงกาเตตมาหลังจากอาการานแปลงสีเป็นอาด้วยสิงแยกพยนะ กาออกจากสระอาด้วยปุปปมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยโลภสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเตสะปยติมิสระโลเปตุปกตินำเยนะกาปกากัสระอาด้วยนะเยรังยุเตสาเรตรูเป็นมานุญญากังแปลว่า ความเป็นแห่งของ ที่น่าภูใจ หรือน่าพึงใจก็ได้ครับ ไอ้ตรงนี้ ผมลบด้วยสระโลโปนะใช้ ใช้ กะเป็นนิมิตเลยนะใช่ไหม นัยยะของนัยยาศาสตร์นะ ถ้าของฤาษีใช้เตสูที่เลยนะ ของเราก็ใช้ยะธนุปปานานิปาตนาสิทธันติก็ได้ อาสรุปครับจบแล้วภาวะตัทธิต กับท่านกับท่านหน่อยนะ เพราะว่า ดูยากครับบอกตรงดูยากมาก แต่ว่าก็ดีครับ ว่า เราคุ้นของอาจารย์ท่านไง สรุป ภาวะตัทธิตมีหกศัพท์นะหนึ่งนัยยะปัจจัยครับลงที่สุดว่า นัยยะตตตาภาเวตุ อุทธรก็บัณฑิตสะภาโวบัณฑิจังนะความเป็น บัณฑิต สองตตาปัจจัยลงที่สุดว่านยะตตตาภาเวตุ มนุสสะภาโวมนุสสตังนะความเป็นมนุษย์ ตาปัจจัย ลงที่สุดว่านยะตตาตาภาเวตุมุทุโนภาโวมุทุตาครับ ความเป็นผู้อ่อนโยน หรือความอ่อนโยนนะ เหมือนคุณเนี่ยนะอ่อนโยนเนี่ยเป็นคุณลักษณะเขา เพราะนั้นตรงนี้เราให้ดู ภาวะด้วยห้าอย่าง ว่าเป็นภาวะเช่นไหน เมื่อเรากำหนดได้ปุ๊บ ปัจจัยพวกนี้ ก็ลงมาเพื่อเพื่อกล่าว ภาวะตอนนั้นน่ะ ใช่ป่ะเขาบอกว่าลงปัจจัยพวกนี้กล่าวในอัตภาวะคือห้าอย่างนั้นน่ะ สรุปฟิลหายงงยัง เริ่มงงเดิม มากกว่าเดิมหรือว่า เข้าใจมากขึ้น เหรอ ให้มันงงนะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็จำได้ครับผมก็งงก่อนนะ ก่อนไม่รู้ว่า ที่มันง่าย ยากกันนะ อ่าตัตนะปัจจัยครับลงด้วยตุศัพท์นะ ตุศัพท์มีอัตอวุตตะสุสยะนะครับนะรู้สึกว่านยะตาตาตาภาเวตุเนี่ยตุศัพท์ในสูตรนี้นะ ปุถุชนะสาภาโวปุถุชนะตัง ความเป็นปุถุชนเนี่ย ปุถุชนเป็นอะไร เป็นอะไรศัพท์
เป็น ทัพพะ
ชาติศัพท์ปุถุชนอ่ะ ปุถุชนอ่ะใช่ป่ะ
แต่เขาบอกว่า
อ่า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  อ่า
อ๋อ
เอาตรงๆเนี่ยเอาตรงๆเนี่ย อ่า ชาติปะล่ะ เหมือนกันนะคือ ยังหนาแน่นด้วยกิเลสนี่แหละ <coughs> ลงหน้าปัจจัยด้วยสูตรว่า นาวิสมาธิหินะ ในอัตภาวะนะ วิสมัสสะภาวเวสมังนะครับความไม่สม่ำเสมอลงการปัจจัยครับสุดท้ายตัวที่หก ด้วยสูตรว่าระมนุยาทิโตกัน ในภาวะนะมนุญสาภาวโวมนุญกังนะ ความเป็นรูปน่าพึงใจหรือความเป็นของที่น่าภูใจก็ได้ เขาบอกบทที่ ลงภวัตทิศนะครับ ปัจจัยตัวเนี้ย ที่กล่าวมาแล้วข้างต้นอ่ะ มีวิธีอธิบายสี่ประการนะ ตัวนี้ เขาเอาเกี่ยวกับหลักสังวนา มา มากล่าวให้เราฟังเพื่อให้เราไปดู ตรงไหนครับที่ มันเป็นเงื่อนเป็นปม ท่านก็จะแสดงไว้เขาเรียกว่าการสังวนาคืออธิบาย อย่างเช่นเนี่ย เพราะตัทิศปัจจัยเขาจะอธิบายอยู่สี่ประการนะ หนึ่งประกอบภาวะศัพท์ไว้ตรงๆครับอย่างเช่น วัฏ วันติปัญญาวัฏภาวังปณิตาภาวัง คำว่า วัฏวังครับแปลว่าความเป็นผู้เจริญมาจากวัฏกับวัน ตุปัจจัย ทีนี้วันตุปัจจัยอ่ะ โดยมากเราเห็นที่ไหน เห็นในอัสถิตาทิศเพราะฉะนั้น ถ้าแก้แบบนี้เมื่อไหร่นะครับ ปัญญาวัฏภาวังปณิตาภาวังเห็นภาวะศัพท์ไหมครับ ชัดๆเลยนะแสดงว่า เขาแก้ แก้ตัวปัจจัยครับ แก้อัตของปัจจัยคือภาวะศัพท์แก้อัตของวันตุปัจจัย แล้วตรงนี้เขาแก้ แก้เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ภาวะถสังวนาใส่เข้ามา ใส่เพิ่มขึ้นมาการใส่เพิ่มขึ้นมาที่ว่าเขาเรียกว่าภาวะถสังวนา ให้เนื้อความมันชัดเจนขึ้นเจริญอะไรล่ะเจริญด้วยปัญญาครับ บุคคลที่เจริญด้วยปัญญาคือ เป็นอยู่ด้วยปัญญานะบัณฑิตนะ เพราะนั้น ตัวนี้ ถูกบทนี้อธิบาย วันตุปัจจัยก็ถูกภาวะอธิบายครับ เสร็จแล้วเนี่ยปฏิตะก็อธิบาย บทนี้นะปัญญาวัฏฐะครับ ใช่ เพราะนั้น อธิบายศัพท์ไหน ให้รู้เลยว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ ที่ตรงนั้นแหละ คือเปลี่ยนแปลงตรงไหนคืออธิบายตรงนั้น เพราะนั้นอธิบายวันตุปัจจัยนะครับใน วัฏวังโดยใช้ ภาวะศัพท์ ในวัฏภาวังดังนั้น คำว่า วัฏวะนะครับ ลงวันตุปัจจัยในอาจ ภาวะนะ เรียกภาวะตัดทิศคือเขาว่า วัฏสะภาโว วัฏวังนะ ทีนี้สองประกอบยุปัจจัย ที่ปรากฏในภาวะ สาธนะบ้างสมังสมันตโตวาปการเรหิชานะนังสัมปชัญญัง ชานะนังอนุความเข้าใจ ปการเรหิโดยประการต่างๆสมังโดยสม่ำเสมอวาหรือสมันตโตโดยรอบ สัมปชัญญังชื่อว่าสัมปชัญญะ เห็นศัพท์นี้ไหม เห็นชานะนังไหมมาจากยาท่ายกับยุปัจจัยแปลงยาเป็น ชาแล้วก็แปลงยุเป็นอานะนะ ในอัด ตรงนี้ยุปัจจัยอัดภาวะนะเอายุปัจจัยลงได้เจ็ดสาธนะ ท่านอธิบายสัมปชัญญะศัพท์โดยประกอบใช้ยุปัจจัยที่ปรากฏในภาวะสาธนะ ว่าชนะนังดังนั้นคำว่าสัมปชัญญะลงนยปัจจัยในอาจ ภาวะครับวิเคราะห์ว่า สัมปชานสภาโวสัมปชัญญัง เข้าใจตรงนี้นะชัดเจนนะเขียน ผ่านมังกิตมาแล้วนะครับเพราะนั้นคนที่ไม่เคยเรียนอ่ะยากมากเลยนะ แต่ว่าเคยเห็นคร่าวๆนะครับก็พอเข้าใจได้ แต่ว่า ไอ้ลักษณะหลักการสังคายนานะมันอยู่ที่ไหน ไม่อยู่ที่ตอนเรียนนะอยู่ที่ตอนมาดู ที่เราเรียนมาเนี่ยมันแค่ตัวอย่างอย่างนี้แหละ ทีนี้ถ้าลืม ไปเปิดดูได้ไหม ให้ไปเปิดดูครับเทียบเคียงเลย สงสัยเราจำไม่ได้เปิดดูสิ ใครจะห้ามเลยใช่ไหมเพราะเปิดดูบ่อยๆมันมันมัน สร้างความมั่นใจนะ อาตมานะครับ มัตตาการิตาติ มัตตายะประมาณนะกรณัง คำว่ามัตตาการิตาแปลว่าการกระทำ มัตตายะประมาณนะโดยประมาณครับ เพราะฉะนั้น ประมาณศัพท์เนี่ยอธิบาย มัตตาศัพท์นะครับแปลว่าประมาณนะ เห็นตรงนี้ไหมครับนี่กรณังเนี่ย มาจากกรท่าลงยุปัจจัยในอัตภาวะ เพราะเขาแปลว่าอะไร การ ดังนั้นนะครับ คำว่ามัตตาการิตาเนี่ย จะถูกอธิบายโดย ยุปัจจัยที่ปรากฏในอัตภาวะว่ากรณังนะ นี่คำว่ามัตตาการิตาจึงลงตาปัจจัยในอัตภาวะมีรู้เขาว่า มัตตาการิโนภาโวมัตตาการิตา ความเป็นผู้กระทำโดยประมาณชื่อว่ามัตตาการิตาครับ อันที่สองนะจบแล้วนะใช้ยุปัจจัยประกอบในอัต ภาวะเป็นตัวอธิบาย เพราะนั้นมันเชื่อมกันนะ ระหว่างตัดทิศกับกิจ อธิบายกันได้ไหมอธิบายกันได้นะต่อมาครับอันที่สามใช้ อาอาการศัพท์นะ เช่นสวนาการโลสรณตา เห็นไหมเขียน อะไรอะไรเปลี่ยนไป สรณะเหมือนกันไหมศัพท์หน้าเหมือนกัน อาการะกับตาเนี่ย เขาอธิบายกันครับ เขาอธิบายกันนะ เพราะฉะนั้น สรณากาโลความเป็นที่พึ่งสรณตาชื่อว่าสรณตาครับ ท่านอธิบายสรณตาโดยใช้ อาการศัพท์ ดังนั้นคำว่าสรณตาจึงลงตาปัจจัยในอัตภาวะ ไม่รู้เขาว่า สรณสาภาโวสรณตาความเป็นที่พึ่งชื่อว่าสรณตานะ แต่ตรงนี้ผมก็งงนะครับ มันต้องเป็นอะไรเนี่ย นี่เนี่ย ทุสิตัตตันติทุสิตะภาโวเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็น <coughs> อาการะก็ได้นะ อันนี้เป็นอาการะชัดเจนกว่านะผมก็ ฝากไว้นะครับแต่ตรงนี้ก็เขียนว่า ท่านอธิบายทุสิตตังโดยใช้ ประกอบอาการะศัพท์ดังนั้นคำว่าทุสิตตังจึงลงตตะปัจจัยในภาวะตทิศคือเขาว่าทุสิตัสสะ ภาวโวทุสิตตังครับความเป็นแห่งผู้ทุสร้ายชื่อว่า ทุสิตตะตัวนี้เป็น คุณศัพท์นะ
ทำไม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อาจจะเขียนด้วยความพลั้งเผลอนะครับ อาจารย์ ข้างบนข้างล่างขัดกันไหม เออ เขียนเอาไว้นะครับ ท่านนั้นก็เห็นนะเห็นอะไรรู้ไหม ท่านจะสื่อให้เราว่าการ อธิบายเขาอธิบายแบบนี้ ให้เรารู้เลยว่า ใช้ศัพท์ พวกยุปัจจัย ภาวะศัพท์หรืออาการศัพท์สามารถ ระบุ ถึง ปัจจัยในภาวะตัทธิตได้ เขาเรียกว่าแก้ แก้ปัจจัยครับ แก้ปัจจัยนะ อ่าเดี๋ยวอดใจเรียนนะครับใจเย็นนะ เรียนพื้นฐานก่อน เขียนต้องเรียนหลักสังคายนาก็เลยดูอรรถกถา อ่ะสมควรแก่เวลาพักก่อนนะ